สสมต้นยังไม่มา
แล้วนะดีมากนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะ วันนี้เอาความรู้เนี่ยตักตวงไปให้ได้มากที่สุดนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะคะ การอบรมของเราแล้วก็จะร่วมเรียนรู้กันไปทั้งวันเลยนะคะ
อาจารย์ดร ณัฐกรโรงเรียนกมลาไสย ขอต้อนรับ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะทราบว่ามาจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางคณะเรา โดยศูนย์หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ได้ประสานความร่วมมือกับท่านในการสร้างโอกาสให้กับลูกๆนักเรียนในวันนี้นะคะ ยกระดับ coding เพื่อ พัฒนาทักษะ การประยุกต์ใช้ในท้องถิ่น นะขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนได้นำความรู้ เปิดการอบรมโครงการ ยกระดับ coding เพื่อพัฒนาทักษะการประยุกต์ใช้ในท้องถิ่น ณ บัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านรองนิตยา
ดิจิตอลหรือ Depa ซึ่งโรงเรียนเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในในเรื่องนี้ของเราจะทำมาในชื่อของ ศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ ส่วนของมหาลัยเองท่านทำในนามของการ ยกระดับ coding สู่ ท้องถิ่นนะครับ โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนเอง โรงเรียนก็ขอนำเรียน ที่ที่เราจัดในหลักสูตร แกนกลาง สองพัน สองห้าห้าหนึ่ง จะปรับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งพื้นฐานสำคัญในการสอน coding ก็คือวิทยาการคำนวณที่เราสอนในตอนนี้นะครับ เราเน้นเรื่องของการ สร้างทักษะนะครับ และก็ส่วนที่สองของ ที่จะนำ coding นำมายกระดับ และก็นำขยายไปสู่ชุมชน และก็ภาษา C นะครับที่โรงเรียนใช้เครื่องมืออยู่
นะคะท่านอาจารย์ดรวาทิตวีระพัฒน์ค่ะ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์เขาเรียกภาควิชาภาษาภาควิชาคอมพิวเตอร์ พี่โจค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกทีเดียวนะคะพี่โจปีสี่ค่ะ พี่นนท์ค่ะปีสี่ค่ะจากปีนี้นะคะเลยค่ะพี่สิงห์นะคะปีสองค่ะปีสี่เนาะพี่โฟค่ะปีสองค่ะพี่เบสปีสองอยู่ไหนก็เรียกเราได้นะคะตอนนี้อบรม โครงการยกระดับก็คือให้เราออกมาเปิดโอกาสวิชาการ ตามโรงเรียนต่างๆนะคะในภาคอีสานยี่สิบสี่จังหวัดค่ะ ใช้เมลอื่นใช้เมล ใช้เมลที่สมัครกับ Facebook อ่ะ ใช้เมลโรงเรียนไม่ได้หรอกใช้เมลโรงเรียนไม่ได้นะคะ ใช้เมลใช้เมลอื่น เก้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ ดังนั้นคอขาแขน ความสัมพันธ์กันอยู่ไหม นั่งหันหลังนั่ง อ่าพี่เต้เตะ ช่วยพี่เต้เอาของเออเต้ เอาของข้างนอกใช่ไหมลูก เนาะนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะพูดคร่าวๆนะคะว่า บอร์ด Arduino มันก็คือคอมพิวเตอร์จะเป็นเซนเซอร์นะคะเราต้องเขียนชุดคำสั่งให้มันแล้วเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นแขนเป็นขาเป็นอุปกรณ์รับบอร์ดออกมานะคะตรงนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะคะไว้ต่อสายเรียกว่าเวลาต่อเข้าเราต้องต่อเข้าสายอนาล็อกเนาะใช่ไหมคะแล้วก็มีจอใช่ไหมอ่ามีจอ แอล ซี ดี นะคะไฟเข้าก็ต้องมีไฟออกเพื่อให้มันครบวงจรนะ
ตรงนี้เป็นส่วนที่เราใช้เพื่อต่อสาย ยู เอส บี นะครับโวลต์นะครับประมาณ ครับมี สิบสี่ ขานะครับ ใช้สำหรับรับส่งสัญญาณดิจิตอลนะครับ ใช้ได้ทั้ง Input แล้วก็ Output อ่าส่วนต่อมาอุปกรณ์ Input กับ Output ไป เราจึงต้องมีหน้าจอ แอล ซี ดี ลำโพง หลอดไฟนะครับ
ถูกต้องครับ อ่า เนี่ยมันก็จะส่งไปจากส่งคำสั่งไปจากตรงที่หกนะ ถ้าแสงไม่ดับก็จะเป็นจากตรงที่หกเหมือนกัน
ดู ดูที่เส้นที่สามถ้าเป็นเส้นสีน้ำตาลอันนั้นหนึ่งเค